ท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมเห็นนะ ผมเห็นแมงมุมนะครับผม เนี่ย ผมเห็นแมงมุมตัวนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับผม โอ้โห นะ สีสันของเขานี่นะครับผม เขาตัวเล็กมากนะครับผม เขาตัวเล็กมากนะครับ แต่สีสันของเขานี่แบบ โอ้โห สะท้อนแสงสะดุดตาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แมงมุมตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับผม เขาตัวเล็กมากนะครับผม นี่ เห็นไหม อันนี้ผมซูมนะครับผม เนี่ย ดูแสงของเขานะครับผม เนี่ย แสงของเขานี่สวยงามมากนะครับผม ดูนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ นะครับ นะ เขาตัวเล็กมากนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ชัดนะครับ เขามีแสงที่ตรงก้นของเขานะครับผม นะ เขามีแสงนะ มีแสงสวยงามมากจริงๆ นะครับผม นะ แมงมุมตัวเนี้ยนะ ไม่กลัวนะครับ เขาไม่กลัวผมนะครับ เขาวิ่งมาเลยนะ พอจะไปใกล้รังเขาเนี่ย เขาวิ่งมาหาผมเลยนะครับผม พอจะไปใกล้รังเขานะครับ เนี่ย มีรังอยู่นะ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรังให้ดูนะ นะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นี่ชัดเจน ชัดเจนนะครับผม นะ แสงของเขาเนี่ยออกมาจากท้ายของเขานะครับ นะ จากก้นของเขานะครับผม นะ แล้วรังของเขาเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมฮะ ผมชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เห็นใยแมงมุมเลยนะ ฮะ นะครับผม เห็นใยแมงมุมเลย เนี่ย เนี่ย นะ ฮะ นะฮะ ผมชี้ให้ดูแล้วนะ มีใยของเขานะ ถ้าใยของเขาไม่พังนี่ <laughs> ผมว่ามองไม่เห็นแน่นอนนะครับผม นะ ใยของเขาบางมากนะครับ เนี่ย ใยของเขาพังเห็นไหม แล้วเลยมองเห็นชัด เนี่ย เห็นสีชัดมากเลยนะครับ เห็นสีเป็นสีขาวๆ นะครับ โอ้โห นะ เขามาสร้างรังอยู่ที่หน้าบันไดผมนะครับ เมื่อกี้พอดีผมจะไปนั่งพิง พอดีเห็นพอดีแล้วครับ เนี่ย ผมเห็นพอดีนะครับ ผมเห็นพอดีเลย ไม่รู้เป็นแมงมุมอะ แมงมุมสายพันธุ์ไหนผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสวยงามมากจริงๆ นะครับผม เวลาผมเห็นใยแมงมุมเนี่ย ผมไม่กล้าที่จะทำลายเขาหรอกนะครับ เพราะอะไรเลย เพราะว่าผมกลัวบาปนะครับผมนะ ก็เหมือนเรามีบ้านนะครับ เรามีบ้านเนี่ย ถ้ามีคนมาทำลายหรือมาทำลายหรือมาทำร้ายเนี่ยนะครับ เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราไปทำลายเขาเนี่ย เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกับเรานั่นแหละนะครับ นะ เขาก็ไม่อยากให้เราไปทำร้ายเขานะ เราจึงจะ นะ เราจึงจะต้องอยู่แบบนะครับ อยู่แบบมีศีลนะ มีศีลมีธรรมนะ ก็เหมือนกับโลกมนุษย์นะครับผมนะ ต้องมีศีลมีธรรมนะครับนะ มีศีลห้าให้ครบนะ มีศีลห้าให้ครบนะ อย่างที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้นะครับ จึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับผมนะ จึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ ถ้ามีศีลห้าครบเนี่ยนะ จึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ อย่างมีความสุขความสงบนะครับนะ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมอะ ผมเห็นอะไรผมก็ถ่ายนะครับ ผมก็ถ่ายนะ แล้วก็พูดเรื่องของธรรมะนะครับ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟังด้วยนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมนะ นะ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ เนี่ย สวยงามนะครับผมนะ นะครับผม โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม